ยาวอะสิ
คล้าย คล้ายคล้ายคล้ายกับอ่าจับผิดตัวเหมือนตอนนี้ไหม
ใช่
อืม
คดีสยามนก็จับผิดตัวคดีใหญ่ เมื่อกันยา สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเป็นคดีใหญ่สื่อมวลชนทั่วประเทศตาม สี่สิบเก้า วันต่อเนื่องไปไหนก็ผมไปไหนไม่ได้มีนักข่าวตามอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มเป็นฝูงเงี้ย ก็เขาเก็บพยานหลักฐานได้ ในรถ รู้แล้วว่าคนจ้างวานคือคุณหมอเนี่ย ไปจ้างไอ้ไอ้แผ่วไอ้สิบตัวเอกแผ่ว นะครับและประจักษ์พยานประจักษ์พยานคือ หนูอิงอิงอายุสามขวบกว่า
อืม
ดูรูปไอ้แผ่วก็ชี้ว่าเป็นไอ้แผ่วที่ฆ่ามาม้าเขา
ค่ะ
นะครับนี่ได้ประจักษ์พยานแล้ว ซึ่งพนักงานสอบสวนเวลานั้นมองว่าเป็นพยานบริสุทธิ์เพราะเป็นเด็กไร้เดียงสา
อืม
แล้ว ตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ลายพิมพ์นิ้วมือแฝงตรงกับไอ้แผ่วสิบสามจุด
อ๋อ
ซึ่งสิบจุดเนี่ยเขาประหารชีวิตมาตั้งเป็นนมนานแล้ว
ค่ะ
นี่ตรงสิบสามจุดเขาเลยจับไอ้แผ่ว แต่ผมเนี่ยด้วยความเป็นนักสืบเนี่ยก็เลยไปถามไอ้แผ่ว
อืม
ตอนเกิดเหตุวันเกิดเหตุเนี่ยมึงอยู่ไหนวะมันบอกผมกินเหล้าอยู่ที่ค่ายตชดที่ประจวบครับ
อืม ค่ะ
ผมก็ให้มันเขียนแผนที่ว่าไหนมึงใครกินตรงไหนนั่งตรงไหนซื้อเหล้าอะไรมีกับแก้มอะไรบ้างมีใครนั่งกินบ้าง ผมก็ไปที่จุดที่มันกินเหล้า มันก็ตรงที่ไอ้แผ่วเล่าตรวจลายพิมพ์นิ้วมือก็ตรงไอ้คนที่มันอ้างว่าไปกินด้วยกับมันก็ตรวจลายพิมพ์นิ้วมือตรงหมดผมก็มาบอกผู้บังคับบัญชาว่าท่านที่เราจับไอ้แผ่วนี้ผิดตัวนะ
อืม
เพราะไอ้แผ่วมันอยู่ที่โน่น โอ้โหรถทัวร์ลงผมเลยไอ้เรวัตรับสินบนสิบล้านจากหมอบัณฑิตดิ ถึงมาบิดคดีอย่างนี้
อืม
และเขาถามผมว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ไอ้แผ่ว
อืม
เราต้องสั่งไม่ฟ้องครับเขาก็บอกไม่ได้จับไปแล้วนี่มันเสีย
ค่ะ
ผมว่าถ้าจับไอ้แผ่วยิ่งเสียหมา เราถือหลักนักกฎหมายนะปล่อยคนผิดสิบคนดีกว่าไปจับคนบริสุทธิ์
เหมือนลุงเปียกเนี่ยเหรอเหมือนลุงเปียกเนี่ยใช่ไหม
คนเดียว ป้าบัวผันตาย ถ้าจับไม่ได้เขาไม่ได้ลดเงินเดือนผมเขาไม่ได้ลดขั้นผมเขาไม่ได้ย้ายผมเพราะไม่ใช่สสโดนฆ่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วจะไปจับคนผิดทำไม
ท่าน อืมท่านผบเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษกับประชาชนแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไม่ปกป้องลูกน้อง
ใช่ ใช่
ในมุมมองของท่านเนี่ยค่ะอยากจะแสดงความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างที่ผู้บริหารสูงสุดก็ออกมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว
ไม่ถูกต้องผบ.ทำถูกต้องแล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งผบ.ท่านต่อศักดิ์สุขวิมลกับท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ถูกต้อง
อืม
ประชาชนไม่ได้โง่
ค่ะ
ว่าโถเขาจบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีกันเยอะแยะหมดเขาใช้ดุลพินิจได้อะไรผิดก็ต้องบอกว่าผิด
อืม ค่ะ
ถามว่าผบ.ท่านจะไปคุมได้ไงตำรวจ สองแสนสามหมื่น คน
อืม
เหตุที่มันเกิดเนี่ยอาจจะมีตำรวจแค่คนสองคนไปชักนำเหมือนเราอยู่ในฝูงนักข่าวเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยใครเป็นคนขว้างก้อนหินวะ
ค่ะ อืม
เราก็บอกนี่นี่ไอ้คนนี้ไงที่มีเป็ดอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะเนี่ยเนี่ยไอ้นี่เป็ดเราดูว่าไอ้เหี้ยบ้าบ้าบ้าอยู่นะเนี่ยมาเนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วมันก็เสือกรับว่าผมขว้างเองครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ลงความเห็นหมดว่า
อืม
ขว้างเป็ดความผิดอยู่ที่ไอ้คนชักนำคนเดียว
ค่ะ
มันทำให้เรือเสีย
ค่ะ
ตัวผู้กำกับก็ไม่ทันเกมลูกน้องมันก็เรียบร้อยเป็นคนดีอ่ะ
อืม แต่มันจะ มันจะเพียงพอสำหรับการที่จะเรียกความเชื่อมั่นของสำนักงานตำรวจ
เฮ้ย
ตำรวจกลับมาได้ไหม
แห่งชาติได้ไหมคะ?
ต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลาและผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องเด็ดขาดลูกน้องผิดเนี่ยอย่าไปกลัวตำรวจเกลียด บอกกับท่านสุเชษฐ์ไปแล้วว่าอย่าไปกลัวตำรวจเกลียด ถ้าผมร่างกายผมมันเป็นมะเร็งที่นิ้วก้อยผมก็จำเป็นต้องตัดนิ้วก้อยทิ้ง
อืม
นะครับผมเองเป็นตำรวจ มาทั้งชีวิต
ค่ะ
ครอบครัวก็เป็นตำรวจทั้งหมดลูกเต้าก็เป็นตำรวจหมด แต่ถ้าเกิดว่าอะไรมันผิดแล้วเรายังไปปกป้องมันจะทำให้เหม็นหมดเลย
อืม
จะทำให้เหม็นหมดเลยพอประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธาเราแล้วเนี่ย มันจบแล้วเราเดินไม่ได้แล้วและที่ร้ายแรงกว่านั้นเนี่ยไม่ใช่ประชาชนไม่เชื่อมั่นเรานะ
ค่ะ
ศาลไม่เชื่อมั่นตำรวจอีก เฮ้ยคุณมาหลอกผมไม่หาเอาแพะมาให้ผมออกหมายจับ
อ๋อ
และออกหมายฝากขังไปเนี่ย ผมคิดว่าศาลท่านก็ไม่สบายใจ
ค่ะท่านคะ
ตรงนี้ต้องแก้ไข
เราไม่ควรแค่ให้ออกไหมคะ ควรจะถึงขั้นมาตรการไล่ออกให้หมดเลยไหมคะตำรวจแบบนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ควรไหม
ต้องดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยไง ต้องติดคุกด้วยนะ ไอ้ออกเนี่ยมันพื้นฐานอยู่แล้วถ้าทำผิดเนี่ยถูกออกเนี่ยแต่ว่าเรื่องจะพิจารณาว่า พอผมสอบผมสอบไปพบว่า มีการเอาถุงไปคุมเขาจริง
ค่ะ
ผมต้องส่งปปทแหละปปทจะเป็นพนักงานสอบสวนแทนผมแหละที่จะสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องไปที่อัยการและชี้มูลทางวินัยตัดอำนาจผมไปแล้วตัดอำนาจตำรวจไปแล้วถ้าพบพบมูลความผิดทางอาญานะต้องรีบส่งภายในสามสิบวันไง
ซึ่งการไล่ออกก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเมื่อผลออกมาแล้วใน
ไล่ออกนี่มันแน่นอนอยู่แล้วส่วนจะติดคุกไม่ติดคุกเนี่ยปปทต้องสรุปสำนวนให้อัยการอัยการต้องฟ้องศาล
ค่ะ
ศาลจะพิจารณาลงโทษ ว่าขั้นตอนมันถึงขนาดไหนก็ไม่รู้ตะเปียกออกมีอะไรเงี้ยมันยังอยู่ใต้คอนโทรลของคนอื่นอยู่ไง
ค่ะ
นะฮะมันอยู่ที่ศาลท่านจะตัดสินเราไป ไป ไปทายไม่ได้อะนะฮะ
ค่ะ
มองว่าหลังจากนี้ควร
อามองว่ายังไงบ้างอะครับที่นักข่าวเป็นคนเอา
ถามทีละคน
มาเปิด เอาคลิปมาเปิดถ้านักข่าวไม่เป็นคนเอามาเปิดอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะ
ไม่ใช่นักข่าวเนี่ยโดยสัญชาตญาณนักข่าวเนี่ยมันก็ต้องหาข่าวเด็ดแล้ว เองก็อยากได้รางวัลพูลิเซอร์ใช่ไหมเออ เขาก็ต้องกระเสือกกระสนนะครับ กระเสือกกระสน ว่าจะได้ข่าวตรงไหนเขาก็รู้ว่ายายป้าเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้และศพอยู่จุดนี้มันก็ไล่เส้นทางนักข่าวก็เป็นคนในพื้นที่มีกล้องตรงไหน
อืม
อาจจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีตำรวจไปขอชาวบ้านอาจจะไม่ให้เพราะไม่อยากยุ่งไปเป็นพยาน นอกจากให้กล้องแล้วเดี๋ยวต้องเอาผมไปสอบด้วยเป็นพยาน
อืม
ไปขึ้นศาลก็ต้องไปเขาก็ไม่อยากให้กล้องกับตำรวจแต่นักข่าวไปขอเนี่ย
ให้ใช่ไหม
แถมเอาตังค์ไปให้อีก
โอ้ย
สี่พันห้าพันเนี่ย
ไปรู้มาจากไหนเนี่ย
รู้สิ
บ้าจริงเชียว
อ่ะใช่ไหมเออแต่ว่าไอ้หนูหนูเป็นนักข่าวเนี่ย อ่าหนูจะส่งเนี่ยก็บอกตำรวจก่อนว่าพี่เจอแล้วนะไอ้เด็กที่ไปฆ่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเด็กพวกนี้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าไอ้อย่างเงี้ยช่วยงานทางราชการด้วยไอ้ตำรวจจะรู้ตัวแล้วว่าจับผิด
อืม
แต่คุณไม่บอกเลยคุณปิดเงียบแล้วไปเอาข่าวออกเนี่ย ถามว่า ข่าวดี เด่นแต่ว่าสังคมมันเสียไง
อืม
สังคมมันเสียพอไปจะได้กล้องตัวนี้ ก็ไม่มี เสือกเสือก
รู้แล้วรู้แล้วว่าฆาตกรเป็นใครแต่ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ก็บอกกันที่กับมึงเป็นนักข่าวก็ไปหาข่าวกับกูอาชีพมึงกับกูก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเนี่ย
อืม
นะครับ ผมจะอาศัยน้องๆนักข่าวเนี่ยช่วยงานผมเฮ้ยพี่ไม่มีเวลาเว้ยเดี๋ยวนายแม่เรียกประชุมจะไปก็ไม่ได้ถนนเส้นนี้น้องไล่กล้องให้พี่หน่อยได้ไหมเพราะคุณมีความชำนาญเรื่องกล้องคุณไปเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้มีอะไรก็บอกพี่เรวัตได้ตรงนี้แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
เองก็บอกพี่หนูจะส่งแล้วนะเพราะเดี๋ยวไม่ทันช่องอื่นเอาเลย
ค่ะ
เราจะได้ รู้ไอ้ตัวผู้กำกับจะได้รู้ว่าจับผิดตัว
ค่ะ
แต่นี่ตัวผู้กำกับไม่รู้ไง
อืม
ก็ไปบอกกับศาลว่าตาเปียกรับสารภาพแล้วไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วพอข่าวออกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าข่าว ช่องคุณน่ะดังนะ
อืม
แต่ว่าชิบหายเลยศาลก็ไม่เชื่อถือตำรวจแล้วประชาชนก็ไม่เชื่อถือแล้วแล้วถามว่าไปไล่มันออกหมดได้ไหมไอ้ตำรวจ สองแสนสามหมื่น คนเนี่ยไม่ได้ก็ยังต้องให้มันทำงานไง
อืม
นะครับผมเข้าใจนักข่าวว่าจำเป็นต้องส่งภาพด่วนอะไรอยากได้อะไรแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าสืบไปแล้วนักข่าวคนนี้ไปบอกว่า ผมให้ตังค์คุณแล้วนะห้าพันแล้วคุณลบไอ้นักข่าวคนนี้จะติดคุกด้วย
สั่งให้ปิดปากติดคุกไหม
ไม่ไม่ไม่นั่นนะ
เออแบบอย่าบอกใครนะว่ามีการ์ดยังมีซิม
ไม่ไม่เป็นไรไอ้ไอ้อย่างนั้นก็ว่าไปแต่ว่า สมมติกล้องอันเนี้ยมันเป็นพยานหลักฐานตำรวจก็ไปถามแล้วปรากฏว่าตำรวจบอกว่าอ๋อฉันให้นักข่าวไปแล้วเขาให้เบี้ยเลี้ยงฉันห้าพัน
อ่า
แล้วเขาบอกให้ลบคลิปไปแล้วมันเป็นพยานหลักฐาน
ใน
อันเนี้ยนะ
อืม
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเป็นเรื่องต่อจากนี้อีกเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆหรอกพอตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานักข่าวว่า
อ๋อ
คุณไปสั่งเจ้าของบ้านให้เขาลบคลิปได้ยังไง
อ๋อ
ในเมื่อมันเป็นพยานที่จะจับกุมผู้กระทำความผิด
ค่ะ
ผมยังไม่รู้นะ
อ่า
ฝันเอาว่าเป็นอย่างนั้น
อ้าวอืมโอเค
นะครับ แล้วพอตำรวจเรียกนักข่าวไปนักข่าวก็ไม่ยอมไป
อ่า
นักข่าวก็
ออกหมายเรียก
นักข่าวก็ไม่ยอมไปเขามีหมายเรียกไปแล้วมั้ง
ค่ะ
ผมถามจากผู้บังคับบัญชานะท่านผู้จัดการเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกอย่างเงี้ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้นะ
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าใครได้กล้องก่อนนักข่าวได้กล้องก่อนไหมผมว่าถ้าตำรวจแม่นได้กล้องก่อนและรู้ก่อนเนี่ยมันไม่จับตะเปียกหรอก
อืม
ก็คงจะรู้ที่หลังอะ
ค่ะ
รู้ที่หลังอะนะครับ
โอเคโอเคไหมโอเคนะทุกคนนะขอบคุณค่ะอุ้ย
สวัสดีลูก